สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คุณผู้ชมคะท่านใดที่ชอบเดินป่า ชอบปีนเขา ชอบเดินออกกำลังกาย คลิปนี้บัวบุษบงจะพาทุกท่านไปเดินป่าปีนเขานะคะ ที่ภูซับเหล็กค่ะ ซึ่งภูซับเหล็กนี้ก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ เป็นภูเขาลูกเตี้ยๆไม่สูงมากนะคะ ตามมาค่ะทุกคน และภูซับเหล็กนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากอ่างเก็บน้ำซับเหล็กค่ะทุกคน เอ่อ เมื่อเราไปถึงบริเวณ เอ่อ ด้านล่างของภูเขานะคะ ก็จะมีไม้เท้านะคะ ให้เราเลือกนะคะ ตามความ เอ่อ เหมาะสมของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งไม้เท้านี้ก็จะมีประโยชน์นะคะ ช่วยในการพยุง เอ่อ ร่างกายของเราเวลาที่เราเดินขึ้นเดินลงเขานะคะทุกคน ทางเดินขึ้นเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะเดินเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาค่อยๆขยับขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งทางเดินแบบนี้นะคะ จะทำให้เราผ่อนแรง แล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเนาะ เอ่อ ถ้าเราเดินขึ้นตรงๆขึ้นไปเนี่ยทางก็จะชัน แล้วเราก็จะเหนื่อยง่ายค่ะ การเดินป่าเดินเขาที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็อาจจะมีก้อนหินหรือมีหนามหรือมีรากไม้อยู่ตามพื้นดินนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ท่านก็จะต้องสวมรองเท้าที่สามารถป้องกัน เอ่อ สิ่งเหล่านี้ได้ด้วยนะคะ บัวบุษบงขอแนะนำว่าควรเป็นรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าหุ้มส้นที่สวมใส่แล้วก็เดินสบายนะคะ ทางเดินขึ้นเขาลูกนี้นะคะ มีระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ก็ใช้เวลาเดินขึ้นประมาณ เอ่อ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็แล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละบุคคลค่ะ แต่ทุกคนคะถึงแม้ระยะทางจะดูไม่ไกลนะคะ แต่ก็สามารถทำให้ เอ่อ เหงื่อออกชุ่มได้เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ไม่เคยเดินออกกำลังกายเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันค่ะ บัวบุษบงก็สังเกตเห็นนะคะว่า เอ่อตลอดทางเดินของเอ่อทางที่เราจะเดินขึ้นภูซับเหล็กนี้นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยต้นไผ่ค่ะทุกคนเอ่อจะมีต้นไผ่เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ซึ่งเอ่อใบของไผ่นี้นะคะก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีนะคะในการบำรุงดินเนาะให้ท่านสังเกตดูพื้นดินที่เราเดินไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นดินที่สีดำเนาะก็แสดงว่าบริเวณนี้นะคะเขาจะมีอินทรีย์วัตถุอยู่เยอะนั่นเองค่ะทุกคนในการเดินป่าเดินเขานี้นะคะ เวลาเดินนะคะเราก็พยายามมองพื้นไว้ด้วยเนาะเพราะว่าอาจจะมีก้อนหินหรือมีรากไม้เนาะเราก็อาจจะไปสะดุดกับก้อนหินหรือรากไม้ได้นะคะ รวมทั้งอาจจะมีสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยเอ่ออาศัยอยู่ในบริเวณนั้นนะคะ เราก็อาจจะไปทำอันตรายเขาได้ค่ะเส้นทางเดินขึ้นภูซับเหล็กนี้นะคะ ก็เป็นเส้นทางตามธรรมชาตินะคะ แต่ก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะ เพราะว่าได้รับการดูแลรักษาอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะทุกคนค่ะบัวบุษบงก็เดินรั้งท้ายคณะนะคะ ก็ด้วยเหตุผลหลายประการเนาะประการแรกก็คือว่าบัวบุษบงสวที่สุดนะคะ ก็จะเดินช้ากว่าเพื่อนๆเนาะก็จะค่อยๆเดินไปนะคะ อีกประการหนึ่งก็คือชอบดูสิ่งที่อยู่ตามข้างทางอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นพืชหรือว่าพวกสัตว์ต่างๆที่ปรากฏอยู่ตามสองข้างทางที่เราเดินไปเนาะเห็นอะไรที่แปลกๆสวยๆก็จะแวะถ่ายรูปนะคะ ซึ่งในป่านะคะก็จะมีต้นไม้แปลกๆนะคะซึ่งเราไม่ได้เห็นบ่อยนักในชีวิตประจำวันของเราเนาะค่ะบัวบุษบงได้เคยอ่านเจอบทความซึ่งมีผู้รวบรวมมาจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเซอเรย์ประเทศอังกฤษนะคะ เขาบอกว่าคนเรานะคะควรจะได้มีการออกเดินทางท่องเที่ยวบ้างนะคะเอ่อเพื่อที่จะทำให้ร่างกายได้ขยับเอ่อเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งคนที่ออกเดินทางท่องเที่ยวนี้เอ่อนอกจากจะทำให้ร่างกายสดชื่นแข็งแรงแล้วนะคะเอ่อก็จะมีโอกาสที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยน้อยกว่าคนที่ชอบเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวนะคะ และสถานที่ที่เหมาะกับการไปท่องเที่ยวเพื่อปรับสมดุลในร่างกายให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติก็คือทะเลและป่าเขาค่ะทุกคน และในทางจิตวิทยานะคะ ท่านบอกว่าสีเขียวนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่น และก็ปลอดภัยนะคะ รวมทั้งสีเขียวจากป่าเขาหรือจากธรรมชาติเนี่ยก็จะยิ่งทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้นเท่านั้นค่ะทุกคน รวมทั้งเสียงของสัตว์ป่าในธรรมชาติ ก็เป็นเสียงที่ไม่ได้มีการจัดวางแพทเทิร์นไว้นะคะ แต่ถูกธรรมชาติสร้างสรรค์ออกมาบนความหลากหลายเกินการคาดเดา แล้วก็เป็นเสียงเบาๆที่มีโทนเสียงปานกลางถึงต่ำ ทำให้เรารู้สึกสงบทุกครั้งที่ได้ยินเสียงค่ะ นักท่องเที่ยวหลายๆท่านนะคะที่เดินขึ้นภูซับเหล็กนะคะ นอกจากจะเข้าไปเอ่อเพื่อชมความงามของอ่างซับเหล็กในมุมสูงแล้วนะคะเอ่อก็ยังรอชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะเอ่อในช่วงเวลาเย็นๆด้วยค่ะ ซึ่งก็เอ่อมีเอ่อหลายท่านนะคะบอกว่า จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยอีกจุดหนึ่งของจังหวัดลพบุรีค่ะ แต่คณะของบัวบุษบงไม่ได้อยู่รอชมวิวยามพระอาทิตย์ตกนะคะ ค่ะ เอ่อ อ่างซับเหล็กนี้นะคะก็มีความสำคัญเนาะ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อาณาเขตนับพันไร่เลยนะคะทุกคน เอ่อ มีความสำคัญทั้งทางด้านการชลประทาน แล้วก็เป็นแหล่งสันทนาการ แล้วก็อ่างเก็บน้ำซับเหล็กแห่งนี้นะคะ ก็เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ไปถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ซึ่งในสมัยนั้นพระองค์ได้ทรงโปรดให้ช่างชาวตะวันตกวางระบบท่อส่งน้ำจากอ่างซับเหล็กนำมาใช้ในเขตพระราชฐานค่ะทุกคน ค่ะ บัวบุษบงก็เดินรั้งท้ายเพื่อนๆนะคะ แต่ก็สามารถมาถึงจุดนี้ได้นะคะ เดินอีกนิดเดียวก็จะถึงจุดชมวิว เอ่อ ภูซับเหล็กแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ พอมาถึงก็รู้สึกหายเหนื่อยเลยค่ะทุกคน เราก็จะเห็นวิวของอ่างซับเหล็กอยู่เบื้องล่างนะคะ แล้วก็จะมีภูเขาสลับซับซ้อนสวยงามมากๆเลยค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะทุกคนคะ ขึ้นมาบนนี้นะคะ ปะทะกับสายลมค่ะ เป็นลมเย็นเย็นสดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคน หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ ค่ะและในคลิปนี้บัวบุษบง story ก็ได้พาทุกท่านมาเดินป่าปีนภูซับเหล็กนะคะ เพื่อไปยังจุดชมวิวภูซับเหล็กค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของบัวบุษบง story ค่ะ และขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ ทุกๆน้ำใจ ที่ท่านได้ส่งมอบให้กับบัวบุษบง story เสมอมาในทุกๆช่องทางนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ